ลัคนาราศีพฤษภมีนาคมนี้ สตรีพารวยให้โชคใหญ่ เงินเต็มเป๋างานปังรักเด่นมาก สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวของคนเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับไปผูกดวงมาก่อนและลัคนาสถิตพฤษภนะครับมาฟังกันได้เลยครับจะแม่นยำมากๆเลยครับ และเดือนนี้นะครับจะมีดาวพุธย้ายนะครับถึงสองครั้งเลยนะครับและดาวราหูย้ายวันที่สามสิบมีนาครับเลยยังไม่ได้ส่งผลในเดือนนี้นะครับแล้วจะทำคลิปแยกมาเป็นพิเศษเลยนะครับแบบละเอียดเลยนะครับก็ติดตามชมคลิปดาวราหูย้ายได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับมาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับตัวเราอ่ะดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ครับแล้วก็ข่าวดีก็คือดาวศุกร์เราย้ายจากเรือนมรณะแล้วครับ นะแล้วมาอยู่ในเรือนสุภะทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหดีใจด้วยเลยนะครับ ดาวศุกร์ครองตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหดีหลายสถานนะครับจะเห็นได้ชัดว่า เราจะมีความสุขความสบายปัญหาที่มีจะคลี่คลายมากขึ้นนะครับจะมีการเดินทางไกลใครทำงานสัมพันธ์กับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับใครทำงานติดต่อเกี่ยวกับผู้หญิงเพราะเทวีจะให้โชคครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปติดต่อเจรจาพบปะนะครับ ผู้หญิงมากขึ้นนะครับจะดีนะครับหรืออยากได้อะไรก็มักจะได้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูครับ อันนี้บอกเลยนะครับว่าดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ถึงแม้จะอยู่กับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันก็จริงนะครับแต่ก็บอกไว้แล้วครับ มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบางอย่างก่อนได้ครับแต่จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จไงครับเพราะอยู่ในภพที่ดีครับภพสุภะครับต้องอึดถึกทนจะนำตนสู่ความสำเร็จความมั่นคงนะครับอยู่กับดาวอังคารทั้งเดือนอีกเช่นเดียวกันสุขปากหวานอังคารรับเอาทำไงครับก็ต้องปากหวานยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับพูดจาดีๆแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงาม ดูดีอัธยาศัยดีบวกกับดาวอังคารคือดาวแห่งความขยันอยู่กับเราทั้งเดือน แปลว่าถ้าเราขยัน นะครับเราสู้เราลุย เราไม่ย่อท้อไม่ขี้เกียจเนี่ยบอกเลยครับเดือนนี้มีมุมที่จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ได้เลยครับเพราะนั้นทำตามนี้ได้เลย ส่วนการเงินครับ ข่าวดีอีกเช่นเดียวกันนะครับดาวการเงินเราคือดาวพุธ แล้วย้ายในวันที่สองมีนาครับ ถึงวันที่สิบแปดมีนาครับอันนี้ต้องไวเลยนะเพราะอยู่ไม่กี่วันเองนะครับ พอหลังจากวันที่สิบแปดดาวพุธดาวการเงินจะย้ายออกไปแล้วครับจะไม่ได้ครองตำแหน่งเทวีโชคโอ้โหเงินเป็นเทวีโชคแต่สองถึงสิบแปดเนี่ยหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองโดยเฉพาะไปอยู่ในเรือนการงานครับจะเน้นทำมาหากินได้เลยครับจะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงานได้ดีขึ้น ใครทำงานขายงานการตลาดนะครับบัญชีตัวเลขอะไรต่างๆจะโดดเด่นเป็นพิเศษหรือว่าเรียกว่าเจรจาพารวยก็ได้ อ่าเพราะดาวการเงินเนี่ยเทวีก็ต้องไปทำอะไรหรือไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงอีกครับเห็นไหมครับจะมีมุมจะประสบความสำเร็จ แล้วดาว การเงินเราไปอยู่กับดาวพฤหัสบดีอีกครับ ดาวพฤหัสก็คืออะไรต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆอ่า เจรจากับคนที่ท้วมๆมีเนื้อมีหนังใครเป็นครูบาอาจารย์ใครเป็นหมอใครเป็นแพทย์ นะโอ้โหเป็นโคชชิ่งอะไรพวกนี้จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษจะทำให้ได้เงินได้ทองหรือใครมีคอร์สสอนออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยทำการเงินให้เราได้อย่างมากมายนะครับ และสังเกตดีๆว่าเงินไปอยู่ในเรือนการงานดาวการงานก็ไม่ทับตัวเราดาวตัวเราก็ไปจบอยู่ที่ภพสุภะเนี่ยมันเรียกเรียงกันสวยวนกันสวยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไวเลยนะครับเมื่อฟังคลิปนี้นะรีบทำเลยครับสองถึงสิบแปดสู้ลุยอึดถึกทนบวกกับทำผ่านผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะครับเจรจาให้เต็มที่เลยครับจะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินอย่างมากเลยนะครับและหลังที่สิบแปดไปแล้วเนี่ยดาวการเงินไปอยู่ในภพลาภะต่อครับแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิดเป็นปะครับไม่ได้มากมายอย่างที่คิดครับแต่ได้ไหมได้ก็คือได้ครับแปลว่าหลังที่สิบแปดไปแล้วเนี่ยต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่าครับแล้วจะดีครับถ้าทำเท่าเดิมได้ครึ่งเดียวครับแต่ถ้าทำสองสามเท่าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มาในเรื่องโชคลาภเช็คเช่นเดียวกันครับทั้งเดือนเนี่ยผมมองว่าไปเสี่ยงโชคกับผู้หญิงครับผู้หญิงจะนำโชคนำลาภมาให้เราหรือซื้อตอนกลางคืนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนคืนคืออะไรหลังพระอาทิตย์ตกดินครับเพราะดาวพุธไปอยู่ในบ้านพระราหูครับเด่นภาคกลางคืนซื้อกับคนอ้วนๆท้วมๆผิวดำๆเข้มๆอะไรอย่างนี้นะครับจะได้โชคได้ลาภเยอะมากโชคลาภก็อย่างที่บอกเขาเทวีโชคผู้หญิงให้โชคนะก็จะมีเกณฑ์ถูกแล้วดาว โชคดาวการเงินไปอยู่กับดาวโชคลาภเช็คเช่นเดียวกันนะครับไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ยแนะนำนะซื้อตอนเราไปทำงานซื้อจากสถานที่ทำงานซื้อเลขที่เลขออฟฟิศเราอะไรอย่างเงี้ยหรือเราไปติดต่อลูกค้าลูกค้าเขาอยู่บ้านเลขที่อะไรเขาขับรถอะไรเนี่ยเราไปซื้อตามนั้นเนี่ยมีมุมจะถูกครับนะต้องต้องได้โชคลาภตามนี่เลยนะเพราะว่าดาวตัวเองก็เป็นเทวีโชคดาวการเงิน อยู่กับดาวดาวการเงินก็เป็นดาวโชคลาภเหมือนกันได้เทวีโชคใช่ไหม อยู่กับดาวพฤหัสก็เจ้าเรือนลาภะก็โชคลาภเนี่ยโอ้โหมันจะชัดมาก นะครับ ตรงนี้ให้ไวเลยอ่าแล้วด้วยหลังวันที่สิบห้ามีนาอีกเห็นไหมครับดาวอาทิตย์ครับจะย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะอีก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์ก็มาจากภพพันธุพันธุลาภะเห็นไหมงวดกลางเดือนไปแล้วปลายเดือนไปแล้วเนี่ยมีเกณฑ์นะครับได้โชคได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถออกอะไรอย่างนี้ได้อีกนะครับเพราะนั้นเป็นเดือนที่ดีครับได้โชคใหญ่ตามที่ บอกไว้แล้วนะครับในตอนต้นคลิปเพราะฉะนั้น ใครมีดาวโชคลาภเด่นดาวการเงินเด่นนะครับจัดไปเลยครับอย่าให้ขาดแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องเสี่ยงโชคเยอะครับหรือทำอะไรเนี่ยกิจการงานต่างๆเนี่ยจะมีมุมประสบความสำเร็จคือบางทีคนทำงานไปเจรจาไปติดต่อลูกค้าที่ผ่านมามันยากมันเหนื่อยโดนเขาต่อว่าอะไรมาเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่พอถึงเวลาตามที่บอกเนี่ยครับจะดีขึ้นครับจะมีคนมาช่วยจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จโอ้อันนี้ดีใจด้วยเลยนะครับ ดูเรื่องการงานกันบ้างครับ ดาวการงานคือดาวราหูครับก็ยังทับตัวเราเห็นไหมครับก็งานยังเยอะงานยังหนักงานจะต้องสู้ต้องลุยอยู่แล้วก็ต้องมีนะครับก็ต้องทำแต่ข่าวดีคือนี่แหละครับมีดาวพุธมาลอยถึงวันที่สิบแปดเนี่ย จะมีคนมาช่วยหรือถ้ามันติดขัดจริงๆมันไม่ไหวเนี่ยเจรจาเอื้อนเอ่ยไปนะครับ เทวีโชคคือมีคนพร้อมจะช่วยเหลือเราให้เราผ่านจากจุดยากๆโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์ทำไปเลยนะครับใครทำงานเกี่ยวกับการขายการตลาดบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษออนลงออนไลน์โซเชียลเอาไปช่วยใช้นะครับจะประสบความสำเร็จมากขึ้น นะครูบาอาจารย์แพทย์หมอต่างๆเนี่ย ทำมาได้ดีบัญชีตัวเลขได้หมด นะครับเพราะฉะนั้นการงานเนี่ยก็มีมุมนะครับที่จะโดดเด่นมากจะดีขึ้นแล้วนะครับแล้วเดือนสุดท้ายแล้วครับที่จะเจออะไรหนักๆแย่ๆนะครับ เพราะดาวราหูเดี๋ยวจะย้ายออกจากตัวเราแล้วและไปครองตำแหน่งเทวีโชคในเดือนเมษายนนะครับแล้วมาติดตามคำทำนายในเรื่องดาวราหูย้ายงานเราจะเป็นเช่นไรได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดือนมีนานี่บอกเลยครับว่าจะเบาขึ้นจะดีขึ้นมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องการงานมากขึ้นครับดีใจด้วยครับ ส่วนในเรื่องความรักครับ ความรักก็คือดาวอังคารครับโอ้โหเรียกว่าครองตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยนะครับ อุดแปลว่ามากมายเยอะแยะโอ้โหเรียกว่าใครโสดเนี่ยเป็นจังหวะที่เนื้อหอมฮอตจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะครับมากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นใครเพราะว่าอย่างไรก็ตามดาวอังคารไปอยู่กับดาวศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานี่ก็หมายความว่าจะมีคนรักเกื้อกูลเมตตาอุปถัมภ์เราดีนะแต่อย่างไรก็ตามก็ไปเจอดาวเสาร์ด้วยนะครับเป็นคู่ศัตรูกันนะครับเนี่ยแสดงว่ามีมุมจะได้คนมีตำหนิ คนเคยแต่งงานมาก่อนเป็นต่างชาติเป็นลูกครึ่งเป็นคนสู้ชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังมีมุมทั้งบวกและลบอยู่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะครับแต่ถ้าคนโสดนี่บอกได้เลยจะฮอตมาก คนมีคู่ครับ ก็ต้องระวังที่จะมีคนเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูแล กันและกัน ขอแค่รักเดียวใจเดียวนะครับ แล้วก็สุขปากหวานนะคะรับเอาแปลว่าเราก็พูดจาเจรจาหวานๆดีๆเนี่ยโอ้โหคู่ก็พร้อมจะเปย์เราเลยอ่ะพูดอย่างนี้ก็ได้นะคู่สายเปย์ในช่วงนี้ก็ได้ถ้าเราทำตัวน่ารักทำตัวดีนะครับหรือคู่ไปเจอดาวเสาร์ครับแปลว่าแฟนเราจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะต้องดูแลสุขภาพเขานะหรือมีเกณฑ์จากอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องคอยดูแลเขาดีๆนะครับอย่าให้เขาขับรถเยอะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับพอเมษาดาวย้ายไปก็จะดีขึ้นจะไม่เจออุบัติเหตุนะครับหรือพากันไปทำบุญบริจาคเลือดอะไรพวกนี้ได้เลยหรือคู่แฟนไปทำศัลยกรรมครับทำสวยอ้าวได้อีกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ ในเรื่องของครอบครัว นั่นก็คือดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนพันธุครับ พันธุช่วงต้นเดือนนะครับไปอยู่ในเรือนกัมมะไปอยู่กับดาวพฤหัสคู่มิตรอ้าวก็ดีครับใช้ได้ ปลายเดือนครับกลางเดือนแล้วสิบห้ามีนาไปอยู่ในเรือนลาภะน่ะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถแต่จะเป็นมือสองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือเจรจากับคนในครอบครัวมีเกณฑ์จะนำมาซึ่งความสุขโชคลาภอะไรกันดีครับไปเจรจาไปคุยกันบ่อยๆได้เลยนะครับเป็นดาวคู่มิตรกันแล้วนะครับหรือบางคนก็ เรียกว่า ได้เลขบ้านเลขรถออกตามที่พูดไปแล้วก็ได้เช่นเช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับเซนส์ความรู้สึกเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวอยู่ในมุมที่ดีครับ ต่อมาครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องลูกเรื่องบริวารครับแน่นอนครับนั่นคือดาวพุธนั่นเองนะครับ บริวารเราคือดาวพุธดาวพุธเป็นเทวีโชคครับสองถึงสิบแปดเพราะฉะนั้นให้เขาทำงานเยอะๆได้เลยครับจะดีหลังที่สิบแปดไปแล้วไปอยู่ในเรือนลาภะเป็นนิดเป็นป่าครับก็จะทำได้เหมือนกันแต่ทำได้น้อยลงครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในมุมที่ดีนะครับถ้าพื้นดวงดาวบริวารดีเนี่ยอ่าไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าพื้นดวงดาวบริวารเป็นอริมรณะวินาศเนี่ย ก็ดีเหมือนกันแต่ดีนิดเดียวนะดีไม่เยอะเพราะนั้นก็ต้องยังทำเองอยู่นะครับอ่าและเทวีโชคก็คือถ้ามีบริวารเป็นผู้หญิงดูแล้วจะขยันมากเป็นพิเศษนะครับ ส่วนเรื่องลูกเราก็มีข่าวดีให้กับเราได้ด้วยนะครับ เพราะดาวลูกอยู่ในเรือนการงานอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยอยู่ในมุมที่ดีครับอ่าอันนี้ไม่มีปัญหานะถือว่าดีใจด้วยครับส่วนเลขนำโชคครับก็สี่หนึ่งห้าศูนย์เก้านะครับฝากไว้เป็นเลขมงคลนำโชคนะครับ ท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องตรงนี้ได้เลยนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดครับแบบนี้เลยนะครับเพราะอาจารย์จะได้ส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ นะและใครที่กดติดตามกดกระดิ่งทันทีนะครับขออวยพรเลยนะครับจากบุญกุศลที่อาจารย์เกตเทวาได้ทำมาครับให้รวยมากมีโชคมีลาภและสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวาครับมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับเป็นรูปดวงเราเองครับหนึ่งเดียวในโลกไม่ซ้ำใครครับและมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับมีสีมงคลเป็นพื้นหลังครับนำไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยครับได้สีอะไรไปไปประยุกต์ใช้กับข้าวของเครื่องใช้นะครับที่ออกแบบเลือกสีได้ครับจะทำให้เราสำเร็จสมหวังปรารถนาร่ำรวยครับ รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับจะได้ไปฟังคลิป ที่ตรงของอาจารย์เกตเทวาได้ตรงกับดวงมากขึ้นครับดูท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงและบันทึกภาพในโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนครับเขียนรูปดวงเราตามนี้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับจะสำเร็จผล success สำเร็จได้เร็วขึ้นครับและสุดท้ายครับนำไปปริ้นครับไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับดวงจะแข็งเหมือนมีเทพเทวะคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาครับดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามี at sign ด้วยนะครับทักว่าสั่งภาพดวงแล้วก็พิมพ์ต่อเลยครับ ชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับและโอนเงินมาได้เลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะรีบทำจัดส่งทางไลน์ให้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวายินดีดูดวงชะตาส่วนบุคคลนะครับเพราะดูดวงแม่นๆครับต้องดูดาวพุธดวงของท่านตอนเกิดสิบดวงบอกแต่ตอนอีกสิบดวงครับจะบอกได้ทุกอย่างจะแม่นยำมากจะมีคำตอบครับ และที่สำคัญดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาทำอย่างไรได้บ้างแล้วได้อะไรตามนี้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา